สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลือดบ้านนอกครับ ช่วงนี้ ฝน หยุดแล้วครับ แต่ว่าช่วงวันนี้อากาศร้อน ร้อนจัดเลยครับ ควายน้อยก็ ปรับตัวได้ดีอยู่ เพราะว่าถ้าร้อนมามันจะมีโมงน้ำเนาะ โมงน้ำควายใหญ่มันต้องแปลงไว้ มันก็เข้าปากันไปลงแจ่ เย็นก็ขึ้นมาครับ ไปถ่ายทางปุ่นก็เครื่องตัดหญ้าเสียงดังนะ ให้อยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน หน้าหนาวนี่ครับ ก็ถ้าบอกบนดอยนะครับ รีสอร์ทตั้งนั่นครับ ดอยจ้าง กล้องหมุนมันไม่ค่อยดีนะ ไม่ค่อยชัด ปลายดอยครับ แม่นตึงปึ๊กครับ รีสอร์ท บัตรถามหาปลาไหม้ครับ ตั้งบนดอย ยอดดอย กลายเป็นรีสอร์ทหมดแล้วครับ ฟาร์มแกะน่าจะอยู่โซนนั่นแหละ เดี๋ยวประมาณเดือนหน้าครับ พฤศจิกา พฤศจิกาก็จะเริ่มวาง รังล่อผึ้งทำไมครับ รังเก่าๆนี่ฝนตกหนัก ความโกนระเนระนาดเลย ต้องเอามาปรับปรุงแก้ไขใหม่ครับ ที่ตั้งๆไว้นะ ก็จะวางไว้โซนเดิมครับ มีป่ากล้วยแล้วก็ตั้งบนดอย เพราะว่าหน้าแล้งที่ผ่านมาก็ได้เก็บน้ำหวานอยู่ ได้เก็บน้ำผึ้งอยู่ ตั้งไว้ในบ้านก็มีอยู่ครับ มีผึ้งเข้ามาอยู่อยู่ เป็นองค์เก่าครับ องค์มังกร เอาไม้เขาปิดครับ ปิดแบบให้มันมีจ่องสักน้อยหนึ่ง ไว้ให้ผึ้งเข้า ไม้เขาก็ทาไข่ผึ้ง ทาขี้ผึ้งเนี่ย ต้องเป็นขี้ผึ้งแต้นะ ขี้ผึ้งเตียนไข่ที่ขายกันนี่มันไม่ได้ครับ หญ้าคะน้ามันเป็นหญ้าหยัง หญ้าที่งัวควายกินมันบ่ค่อยออกครับ หญ้ากลางตรง บื้อเลยครับ พ่นยาก็บ่ได้นะ เพราะว่ายามันจะไหลไปกับน้ำ เพราะว่าถัดไปเราปล่อยควายนะ นี่ก็เลิกใช้ยามา น่าจะเป็นสิบปีแล้วครับ สำหรับพื้นที่นี้นะ น้ำในห้วยก็จะเป็นน้ำธรรมชาติครับที่งัวควายกิน ห้วยนี่มันจะมีต้นไม้นักอยู่ตรงในห้วยต้นน้ำ มองในผสม เดือนตุลาก็จะไปเกิดประมาณ ปลายฝนต้นหนาวเหมือนกัน ให้เกิดช่วงเข้าพรรษาปีหน้าครับ เพราะมันต้องเหมือนครับ เป็นอันนี้แล้ว ฮะเนาะ ย่าก็บอกเคยมีให้กินนะครับมา ไม่เดี๋ยวนี้ห้องจักห้องอยู่ ใหญ่ขึ้นนะ ตอนน้อยๆนี่ยุบไปได้เลย ใหญ่มาในห้องจักเจออยู่ นะ ห้อนลงน้ำนะครับควายน้อย อากาศร้อนร้อนจัด นี่แค่ ประมาณเก้าโมงครับเก้าโมงสิบโมง แดดร้อนละ นี่ก็ลูกแม่นุนครับ ลูกเรือชิด ขี้ปุ่มปองปอง ฮะแจ๊ะ เนาะ แม่มันน่าจะ สวกละ เพราะว่ามันเลี้ยงลูกทำตัวหนึ่งแล้ว จะไม่ให้ลูกตัวก่อนเข้าใกล้ครับ ผอมก้องดองละ นอนแช่น้ำครับ น้ำมันเย็นนะ น้ำในห้วย ไหลออกมา อากาศเมื่อเช้าก็หมอกครับ หมอกลง อากาศหนาว เอามาเอามาพอตัวไหนที่มัน มีอาการผิดแปลกไปจากทุกๆวันครับ อย่างเช่นเดินจ้า หญ้าบ่ค่อยเล็ม เจ็บแข้งเจ็บขาก็อย่างเขาก็พอครับ กวาดสายตาพอ เริ่มหัดเกี่ยวเอื้องละ ควายน้อย ตอนนอนน้ำ ปล่อยควายใหญ่เล็ม หญ้าก็บ่ค่อยมีละ เกี้ยนกยางเลี้ยง บ่ค่อยมีเลือกปานใด น่าจะไล่เลือกหื้อ กินเลือกหื้อ เดี๋ยวครบอ่ะ หือ เตือนี่เลือดจะเต็มข้างตัวแล้ว หญ้าก็บ่เหลือละ เดี๋ยวรอตั้งในห้วยครับ รอหน้ามันยัดทำสักหน่อยหนึ่งก่อน มันเข้าไป แต่ว่าลมมองอะ อืม อืม ไปไหนล่ะ จะไปไหน เฮ้ย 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 ลวดมันหายนี่ เนี่ย ตัวลวดเนี่ย ลวดพุดแล้ว ต้องมาวางกันใหม่ละ มาได้ละ เดี๋ยวปลาขึ้นดอยนี่ ลงมา บนดอยมัน อุกเกิน หญ้าบ่ค่อยดีด้วย มีแต่เข้ากงเข้านี่ ลงน้ำเนาะ มานี่เร็ว อืมหล่นหนีกำอ่ะ อ๋อห่อนจัด ลงน้ำดีกว่า อืมไล่ตัวแม่ลูกมันละ ตอนเขามานอนมันก็มานอนน่ะ อืม อืม กำแรกโมงนี่ก็มันจะเลิกนะ <laughs> โมงก็เป็นโมงน้อยๆนะครับ พอไอ้ตัวใหญ่นี่มันมามันขวกออกขวกออกเลยเนาะ ตอนมันย่ำมันก็เบิกลงนะ ป่านปอตอนมันนอนมันก็เข่าคิดออกคิดออกกัน เล็บก็จะมีผุอยู่ทั้งข้างจะเล็บผุ แต่ว่ามันแข็งแรงอยู่ มันไม่ได้เจ็บ นี่ก็มันอยู่ด้วยกันนี่ก็เกือบ สองปีแล้วก็สองปีแล้วครับบ่เกือบละ สองปีพอดี อายุตอนนี้ก็ประมาณหกปีครับ หกปีน้อยๆนี่แหละ เวลา ตัวแม่เป็นสัตว์ก็ จัดการคนเดียวครับบ่เป็นเวียกเป็นการหยังเลย บ่มีกล้าการห่วงตัวแม่นะ อยู่ในคอกเวลาผูกเวลามัดหยังก็มีปัญหา <laughs> ปีมันลักกินนมน้องไว้ละ <laughs> เอ้นั่นเรียบร้อย <laughs> นี่แหละ มันยอมปิดนมลูกเป็นได <laughs> ปีมันลักกินนมไปแล้ว <laughs> หัวใจนี่ว่า <laughs> ปิดนมกะตอน เมื่อคืนครับเมื่อวานยังจะลูกกินอยู่นะ มันมาปิดนมลูกนี่ตึงมา ได้ผสมแหละ เลี้ยงลูกดีเกิน ปะปะกันออกแล้ว สามตัว ลูกขุนท้องจะดูสูงอยู่ ได้สูงได้ล่ำอยู่ครับ แต่ว่าตอนนี้มันยังบ่ค่อยให้เล่นเด้อบ่ค่อยให้ยุก บ่เหมือนหมูเด้งนะ <laughs> กระแสหมูเด้งนี่แฮงขนาด ลูกมันแต่ละตัวนี่